จะหมาหมู่แบบหมาหมา หรือว่าจะวัดกันตัวต่อตัว
ไอ้ลูกหมาอย่างเอ็ง ตัวต่อตัวไม่พอหรอกเว้ย ข้าต่อให้เอ็งสองคนเลย
เอาเป็นว่าไม่เอาเปรียบกัน เอ็งกับข้าสองคน ไม่มีการลุม สัจจะลูกผู้ชาย คำไหนคำนั้น ตกลงไหม
ดี ข้าชอบเว้ย ตามนั้น
กระทืบให้ขาหักไปเลยพี่โทน
เฮ้ย
พี่เอก
เอก
พี่เอกไหวไหม
ไหว พี่ยังไหว ไม่ไหวก็บอกยอมแพ้ได้นะ แต่เอ็งอะต้องกราบเท้าพี่ข้า ข้าถึงจะจบให้
เอก เอ็งไหวหรือเปล่าวะ เอ็งไม่ไหวอะ เดี๋ยวข้าเองเว้ย
พี่ไม่ต้อง ฉันยังไหว
เฮ้ย ชวาซัดหอก
อะไรนะคะ
ก็คือท่าเมื่อกี้ คือบุญเอกอะมันเอาท่าลิเกเนี่ยผสมผสานกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ท่าเมื่อกี้เขาเรียกว่าท่าชวาซัดหอก โห ตาเถนคำฟัก โอ้โหย ตายครับคุณสุเมน ให้ตาย สุดไปเลย ตกใจเหรอ เสียงดังเอง ไม่มีอะไร เป็นไง ยืนงงในดงแข้งเลย
คราวนี้แกคงจะยอมรับเสียทีนะไอ้มาศ
เฮ้ย เล่นงานมันเว้ย
เฮ้ย หยุด นักเลงต้องมีสัจจะเว้ย พูดคำไหนคำนั้น